ปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
ไปกลับแล้วครับ
ล้วนแล้วเกิดมาเพื่อมอบบทเรียนให้กับเรา
ทริปอยู่ที่นี่นะครับขากลับ
คำว่าอดทนเป็นของคนที่ไม่ท้อ
เข้าเมืองทำงานต่อนะ
คำว่าไปต่อเป็นของคนที่ใจสู้
แวะมานี่ครับ นี่ครับ
คำว่าความหวังเป็นกำลังใจให้คนที่ยืนอยู่
น้ำตก เกาะสีชัง
คำว่าเรียนรู้เป็นของคนที่ไม่เคยท้อ
นี่ น้ำใสนะครับน่าเล่นมาก
และไม่เคยที่จะหมดความพยายาม ชีวิตคนเราอ่ะมันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกนะ อย่าไปยึดติดกับอะไรให้มากมาย
แวะมาได้
สิ่งไหนสุขก็ทำต่อไป
โอ้มีมะม่วงป่าด้วย
สิ่งไหนที่มันทำให้เราทุกข์เราก็ตัดมันออกไป
นี่ครับมะม่วงป่า
ก็แค่นี้เอง
ไม่เห็นนานเลยครับมะม่วงป่าเพิ่งจะมาเห็นนี่
ตัวอะไรอะ ตัวไง
มะม่วงป่าลูก
มะม่วงป่า
ใช่
มะม่วงป่า มะม่วงป่า
ม่วงป่า เอาบรรยากาศมาฝากมา <coughs> เป็นทางเลือกนะครับอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับสาย เล่นน้ำตกนะ ประมาณนี้นะ ลมเย็นนะครับแถวนี้ เงียบสงบดี นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วครับ ประมาณนี้เลยนะ อย่างนะ นี่ครับตามนี้นะครับ เย็นๆ ก่อนกลับเข้าทำงาน นักท่องเที่ยวนะครับขออนุญาตนะครับท่าน ไงตาใสเลยนี่โดนน้ำเย็นเข้าไป
อืมเดี๋ยวพี่แต่พี่นอน
อาปอได้นอนไหม
เออเล่นชุดนี้เหรอ
นอนด้วย
อ๋อเล่นชุดนี้แล้วค่อยเอาชุดมาเปลี่ยนใช่ไหมโอเคไปแอลเราลงกันเลยไหม ยัง ลงเลยไหม
แบบมะม่วงป่า
ลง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 เอ้ย เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหมเดี๋ยวพี่แอลลงนะน้ำเย็นเจี๊ยบ
เย็นด้วย
แต่ตรงนู้นน่ะตกมันก็ไม่ได้ลง แต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยถอยลงมาได้พี่จำได้ ที่ว่าตรงนี้แหละ แต่ก่อนนะพี่จำได้ถอยลงมาตรงนี้เลย
ครับคลิปนี้ก็ก็จบที่ที่น้ำตกตรงนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ เพื่อนรออยู่นู้นนั่ง รอนู่น กินน้ำร้อน <coughs> คลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับนานะเดินทางครับเดินทางต่อ ครับสวัสดีครับ